สวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนา วันศุกร์ที่ 12 ธันวา 2568 เนาะพี่น้อง มาเบิ่งลาวพัฒนามันออกเนาะ ผลลาวพัฒนาที่ออก 817 ล่าง 78 ลาวพัฒนา ของคนขอนแก่นเนี่ย ลาวพัฒนาคนขอนแก่น เลขวิ่งเข้า 8 พี่น้อง แต่ว่าเข้าตัวรองเพิ่นไปเน้น 9 คนเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เข้าแต่เลขวิ่ง อ่ะ มาตามมาเบิ่งกันพี่น้อง
เวียงวงวงแก้ว ไปซื้อกะเกามาเล่น โอ้ เอ้า
ลาว ลาวคนขอนแก่น เลขวิน เขียนแต่วินก็พอเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเขียนมาให้ สูตรวินว่าซั่น คือว่าซั่น 568 5 6 8 2 3 4 2 3 4 เลขวินได้อพี่น้องเด้อ แต่บ่เขียนคือเพิ่นนี่ของเพิ่นว่าสูตรวินว่าซั่น วิ่ง บนล่าง 5 กับ 6 เพิ่นเน้น 5 จับคู่ 52 53 54 62 63 64 มีตัวกันอยู่สองคู่ 58 68 แม่นบ่ล่ะ 58 68 แม่นละ อันนี้ตัวกัน ตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ 58 68 นี่เป็นตัวกัน ขีดสีโค้งลงเลย อันนี้ตัวกัน ส่วนเลขสามตัว 652 652 653 6 หลักร้อย 6 หลักร้อย รวมแล้วก็แปดคู่เนาะพี่น้อง เลขสามตัวก็สองคู่ ส่วนเลขสามตัวเพิ่นเน้น 682 เนาะ ส่วนเลขสองตัวเพิ่นเน้นที่ 52 53 เพิ่นเน้นติดห้าหมดเลย เน้นให้สองคู่สองหาง เลขแปดคู่กับตัวกัน วันศุกร์ที่ 12 ธันวา 2568 ลาว คนขอนแก่น เลขวิ่ง 5 6 8 2 3 4 เพิ่นให้วิ่ง 5 กับ 6 เพิ่นเน้น 5 รอง 6 ส่วนจับคู่นี่ก็ 52 53 54 62 63 64 ตัวกันนี่คือ 58 68 ตัวกันได้อพี่น้องนี่ ส่วนสองตัวเน้นนี่ก็คือ 52 53 สามตัวเน้นนี่ก็แม่น 652 ตัวรอง 653 เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอา คันมักกะจัด บ่มักกะผ่าน เพิ่นบ่ได้เขียนเนาะพี่น้อง เพิ่นพิมพ์มาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าขอโทษ FC หลายๆ นี่ที่เพิ่นพิมพ์มา อันนี้คนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอเอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบบุญขอบคุณคนขอนแก่นหลายๆ เอามันๆ กันพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม